ไม่ใช่
เอ้ยสวยจังเลย
หัวใจเลย
ว้าวโรยให้ทั่วเลยลูก เขียนมอม้าเลยรถไฟไม้ทำจากไม้
แม่
โอเค
แม่
ต่อไป อะไรอีกคะ บ้านหนอนผ้าก็ต้องทำจากผ้าเขียนผอพึ่งลงไปผอพึ่ง ทำจาก ผ้าผอพึ่ง
กระชาเบอร์
Again
Again
อีกครั้งหนึ่ง I want อะไรนะ
I want to take the shower.
โอ้เก่งจังเลย very
เอของใคร
ของใคร เอแม่เอ
ของอ้าย
ของไอเหรอไอคิวเหรอ
ใช่
ในตัวอะไร
ไหนของพายอามีไหมน่ะ
ใครอ่ะ
พายอาพายอา
มีตัว A ด้วย มีตัว A ไม่
Yes.
A ด้วย
Yes.
เฮ้ยมีตัว T
What is this?
มีตัว T ด้วย
Yes, T tutor. T tutor, right? Yes. What is this?
A เดียว
A. What is this?
D
Yes, E. What is this?
เราเป็นภาษาไทยเหรอ นี่ นอน
ขอนอนกับแม่ได้ไหมเหรอ งามโอ้โหสวยตัวนี้เรียกว่าพอสำเภา
นี่ไงหนูจะเขียนอันนี้ใช่แล้ว
เรียกว่าอะไรนะคะพูดดังๆว้าว
พ่อช้ำเท้า
สวย คือกระเป๋าเหรอคะ
ใช่ค่ะกระเป๋าเวนโวสวยไหมคะแม่เอ
ไหนเปิดตรงไหนคะ สวยค่ะไหนเปิดตรงไหนกระเป๋า
น่าเปิดตรงนี้แล้วก็เอาตังมาใส่ให้หนูกับแม่
ว้าว อ๋อสวยจังเลยค่ะ
ของหนู
นอกจากกลับบ้านครับ บุรีรัมย์ครับ
สร้างบ่มีบ่
มีครับ มีคือกันครับสร้าง
ออกมายามใดสร้าง
แล้วก็
เห็นไหม
โดนเทือครับ
หลายบ่
แม่นครับ เดือนหนึงก็ลาได้7 มื้อครับ
ไหนไหนตออาตาชี้สิคะ
โต อา โต อาตา
ต่อมาละคะ
ตออาตา
ตัวอะไรคะตัวนี้คือตัวอะไรคะ
อาไพอา มา
มอม้าเก่งมากมอ
มออามา
เก่งมากค่ะต่อไปเลยค่ะ
ไออาใส่
อันนี้ตัวอะไรคะ
อาลังไออา
อะไรนะดัง
ไออา
ๆนออา
นอ อานา
นา เก่งมากอันนี้อะไรคะ
นี้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวถือแล้วหออาหา
เก่งมากค่ะอันนี้
ปออูปู
ว้าวเก่งจังเลยอ่านว่าอ่านให้ฟังหน่อยค่ะตา
ตา
มา มองตรงนี้เลยมา
อาอาจา
นออา
อาอาบี
นา
ดูนี่
หออา
หา
ปออู
วออูป
อา
ู
ตา ตา มา นา หา ปูไพอามาอ่านให้แม่เอฟังหน่อยตา
ตา
มา
ข้างล่าง
นา
ออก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 ไอออกไป
หา
ดูดิ
หา
ปู
เก่งมากค่ะฟังหน่อยไพอาเอามาเรียงเองเลย
คืออะไร
อันนี้ตัวอะไรล่ะคะ ตัวอะไรคะ อันนี้อะไรคะ อะไรคะน้ำตาลอันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้อะไร
ตาตา
ตอเต่ากับสระอะไรคะ
ตา ชะอา
สระอา
สระอาสะกดสิคะตอ
ตูอูตู
ให้สะกดสิคะตอเต่ากับสระอาสะกดว่ายังไงคะ ตออะไรนะคะน้ำตาล
ตออาตา
ตออาตาเก่งมาก พายอาเก่งมากตออาตาสะกดสิคะตอ
ตออาตา
อันนี้ล่ะคะ สระสระอะไรน้ำตาลช่วยพายอาหน่อยสระอะไร
สระอี
สระอีพายอาสระอีอ่านสิคะมอ
สระอี มออีมี
โอ้เก่งมากอันนี้สระอะไรช่วยกัน
ปออูปู
โอ้เก่งมากปออูปูอ่านให้แม่เอฟังหน่อยตา
ตา
ชี้ด้วยลูกตา
ตา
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 อะไรอีกอ่านต่อสิลูก ตาอะไร มออี
มออีมี
ก็อ่านสิลูกตามี
มี ตามี
มีอะไรคะ
ปู
อ่านอีกรอบนึงอ่านดังๆชี้ด้วย
ตา มี ปู
ว้าว
ตามีปูตามีปู หนึ่งสองสาม
สองคำสองแล้วอะไรต่อคะอ่านต่อ
บวกหก
บวกหกห้า หก แล้วบวกหกแล้วทำอะไรต่อ
สอง
ลบสอง
ลบสอง
หนูต้องพูดเครื่องหมายด้วยนะลบหนูก็ต้องพูดว่าลบด้วยลบสองหนูจะได้รู้ว่าคำว่าลบก็คือต้องเอาลง
โอเค
ลบสองหนึ่ง
สอง
สอง หนึ่งสองเหลือเท่าไหร่คะ
ห้าหก
เหลือ หก
หก
เขียนลงไปเลย ต่อไป ข้อต่อไปค่ะอะไรอีกคะอ่านต่อเจ็ด บวก
บวก สอง
บวกสองเอาเพิ่มขึ้นบวกสองหนึ่งสอง แล้วก็ทำอะไรต่อคะลบ
ลบสอง
ลบสองทำยังไง ลบก็เอาลงหนึ่งแล้วก็ เหลือเท่าไหร่คะ
ห้าหก
เหลือ
เจ็ด
เจ็ดนั่นเอง ข้อต่อไปข้อ18และหก
หก
ไหนทำยังไงหก
ห้าหก
อ๋อเก่งมากหกอะไรอะต่อบวกอะไรคะ
บวกหนึ่ง
ไหนหก ค้างไว้ก่อนแล้วหนูแค่ก้มหน้าลงมาอ่านหกบวกหนึ่ง
หกบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งหนูก็เอาเพิ่มขึ้นไปบวกหนึ่งทำยังไง แล้วก็อะไรอ่านโจทย์ต่อ ลบ อะไรคะ
ห้า
ลบห้าพูดด้วยว่าลบ
ลบห้า
ลบห้าต้องทำยังไง ลบออกก็คือเอาลงใช่ไหมทีแรกอยู่อย่างนี้ลบออกลบห้าทำยังไง ลบห้าเหลือ
หนึ่งสอง
เหลือสองหนูก็เขียนลงไปเลยค่ะ โอเคอ่ะข้อต่อมาอ่านโจทย์เองเลย พูดสิอะไรคะ
สอง
ชูนิ้วขึ้นมาเลยค่ะสอง
สอง
แล้วก็อะไรคะอ่านต่อ
บวกห้า
บวกห้าบวกห้าไหนเลขห้าอยู่ไหน สองบวกห้าแล้วก็อะไรคะอ่านต่อ
หนึ่ง
เครื่องหมายลบ
ลบ
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งทำยังไงลบหนึ่ง ลบหนึ่งตอบเท่าไหร่
ห้าหก
ตอบหกเขียนเลยค่ะ
หก
ต่อไปไหนแพรลองอ่านเองสิหนึ่งอะไร
หนึ่ง บวก สอง
บวกสองเอาขึ้นสองหนึ่ง
หนึ่งสอง
ทีแรกหนึ่งไหนบวกสองทำยังไง เอาขึ้นอีกสอง หนึ่งสอง
สอง
แล้วอะไรอีกอ่านต่อบวกอะไรคะ
หก
บวกหกพูดด้วยว่าบวกลูก
บวกหก
บวกหกห้า
ห้า
หก
หก
เป็นเท่าไหร่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เป็นเก้า
เย้ได้นับแล้
เย
ว
้ สอศาลา
สอสลา
อ่านว่า
สอสลา
สอ
สออาสา
อันนี้ตัว ทอทหาร
ทออาถา
อันนี้
งองู
อ่านว่า
งออางา
เก่งจังเลยอันนี้อะไรคะ
สอเสือ
สอเสืออ่านว่า
สออาสา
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 โอเคอันนี้อะไรคะ
พอพึ่ง
พอพึ่งอ่านว่าอะไรคะ พอผอ
พอ
ผอ
ผอ อาผา
ว้าวอันนี้อะไรคะ
โออาอา
ว้าเก่งจัง นี่ล่ะ
บอปา
บอใบไม้
บอใบไม้
อ่านว่า
บออาปา
เก่งมากอันนี้ล่ะคะ
จจาน
จจานอ่านว่าอะไรคะ
จออาจา
ว้าวเยี่ยมจังอันนี้อะไรคะ
โคควาย
อ่านว่า
โคอาคา
คออาคาเยี่ยมมาก มาอีกแล้วสอสอฤาษีอ่านว่า
สอฤษี
สอ
สออาสา
นี่อะไรคะ
หอหีบ
เก่ง
หออาหา
ว้าว อันนี้คะ
หากับข้าว
หากับข้าว <laughs> อันนี้อะไรคะ
หาขนมด้วย
หาขนมด้วย อันนี้อะไรคะ
ถอถุง
พอสำเภา
พอสำเภา
ดูหัว พอสำเภาหัวออกนะเนี่ย อ่านว่า
พ่อชำพ่อ
พอ พอ
พ่อ
พอ
พ่อ
อา
อาพา
เก่งจังเลย อันนี้อีกรอบ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ขอพักหน่อยนะ บ๊ายบาย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ว้าว
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30
สามฝั่งไหน สามฝั่งนี้ 30
31
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามอยู่นี่ค่ะ สาม
3
ชูสามขึ้นมา อันนี้กำไว้ 10 20 30 นั่นคือ
30 31 32 33 34 35 36 37 38 39
30 สี่
40
สิบ
40
40
41 42 43 44 45 46 47 48 49 20
ห้า
5
10
10 51 52 53 54 55 56 57 58 59
เยี่ยมมาก เพิ่มนิ้วนี้ขึ้นมา
70
6 5 แล้วก็ 60
60 61 62 63 64 65 66 67 68 69
แล้วก็เพิ่มนิ้วนี้ขึ้นมาเป็น 70
70 71 72 73 74 75 76 77 78 79
เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วเป็น 80
80 81 82 83 84 85 86 87 88 89
เก้า 90 ทำชูอย่างนี้
90
แล้วก็10กำมือไว้ กำมือไว้ฝั่งนี้ 90
90 91 92 93 94 96 5 96 97 98 99
99 อย่างนี้เลยสองมือพร้อมกันเลย 99 เยี่ยมมาก
ชอบดีไหม
99 ทำอย่างนี้ high five หน่อย
ชอบดีไหม
99 ฝั่งนี้ด้วย
อะไร
นี่คือ 99 นี่ก็ 90 นี่ก็ 9 ก็แปลว่า 99
ทำได้แล้ว
เย้เย้
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
3
30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49
49 49 แล้วอะไร
5 6 7
หืม49 แล้ว 5
50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 5 6 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 5 6 5 6 7 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 7 8 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 5 6 7 8 9 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99
ว้าว very good เก่งมากปรบมือ 99 100 เหรอ
100
โอเค
When I grow up, I want to be a teacher.
ว้าว 3 แล้วอะไรคะ 3 แล้วอะไรต่อคะ บวก 5 ไหนเอา 5 ขึ้นมา ไหนทำยังไง บวก 5 นิ้วไหนเป็น5บวก5แล้วอะไรอีกคะ แล้วอะไร
แล้วสอง
ลบ2ลบ2ทำยังไงเอาลงกี่นิ้ว2นิ้ว นิ้ว เอานิ้วไหนลง1 2ไหนอีกนิ้วนึงล่ะ ค่ะเอาลง2นิ้วแล้วใช่ไหมเหลือเท่าไหร่คะทีนี้
ห้าหก
โอเคเหลือเท่าไหร่คะ6 6เขียนยังไงนะ โอเค เยี่ยมมากต่อไปอ่านโจทย์ด้วยค่ะเลขอะไรคะพายอา
เลข
6
หก
เลข6 6ไหนเอานิ้ว6นิ้ว6แล้วอะไรต่อคะ บวกอะไรเนี่ยพายอาอ่านดูก่อน6บวกอะไรคะ
บวกสอง
บวก2เอาขึ้น2นิ้วนับด้วย1
หนึ่ง
2 บวก2ไปแล้วแล้วทำอะไรต่อคะดูโจทย์ด้วย
สอง
บวก
แล้ว บวกหนึ่ง
บวก1เอาขึ้นมาเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอเค ได้เท่าไหร่นะ ได้9ใช่ไหม เขียนลงไปเลยค่ะ
แพ้ได้เอาที่ ก็
โอเค9ข้อต่อไป อ่านโจทย์ด้วยค่ะ ข้อต่อไปอ่านเลยเลข 5แล้วอะไรต่อคะอ่านด้วยค่ะ
ห้า สี่
บวก4ต้องหนูต้องพูดว่าบวกด้วยเนาะบวก4เราก็จะได้เอาขึ้น1
บวก สองสามสี่
จากบวก4แล้วอะไรต่อคะ
สาม
เครื่องหมายอะไรพูดด้วย
เครื่องหมายลบ
ลบ3พูดด้วยลบ3ก็ต้องเอาลง3นิ้วลงสิไหน1
หนึ่ง
1 2เอานิ้วไหนลง1
หนึ่ง
2
สอง
3เหลือเท่าไหร่คะ
ห้าหก
โอเค
หกอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอเขียนลงไปเลยลูก เก่งมาก
มันจะน้อย
8 8แล้วอะไรต่อคะ
ลบสาม
ลบ 3ทำยังไงคะ
นี่
โอ้เก่งจังเลยแล้วอะไรต่อคะ
ลบสี่
เลขเครื่องหมายอะไรดูดีๆบวก
เครื่องหมายสี่ บวกสี่
บวก4ทำยังไงคะ
ทำ
บวก4เอาขึ้น
นี่ไง
บวก4เอาขึ้น4นิ้วตอบเท่าไหร่คะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ว้าวเก่งจังเลยไพอาตอบ9ข้อนี้ไพอาตอบ9เก่งมากค่ะ
คนเหรอ ว่ามันรู้สึกไหม มา ตอนช่วงสูง
You ready? Yes? Okay, what is your name?
กุลิศลพร
Marisela Pon, and your nickname? My nickname is Frong. What about you?
ไพอา
Oh, ah, okay, very cute. Oh, I like your dress today. What is this color?
Yellow
Yellow.
Away
Red heart.
Red
Yes, and what is this color of your skirt? This is
Red
red and
N N
white.
N Y.
Yes, red and white. Show me your bracelet. Show me your bracelet. Try a bracelet. Yay, what is this color?
Blue.
Blue. Okay, can you repeat after me? Bracelet.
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 Red. Red.
Very good. What color do you like?
Blue and pink.
Wow, blue and pink. That's very cute. Are you happy today? I am happy. Hug, hug. Do you wanna hug? Yes? <laughs>
7 8 9
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
7
ทำเองเลยนะเนี่ย
8 9
โอ้โฮ เก่งจังเลย
My name is วลิศราพรจันใหม่ You can call me ไพอา